สวัสดีครับวันนี้นะครับอิเซกิและแมสซี่เฟอร์กูสันพัศกรอุดรธานีนะครับวันนี้นะครับก็เป็นเช้าวันที่ สิบห้า นะครับเราก็ได้จัดโชว์สินค้านะครับที่ ดูโฮมนะครับจังหวัดอุดรธานีเส้นทางอุดรหนองคายฝั่งขาเข้าอุดรนะครับวันนี้นะครับเราได้มานะครับโชว์สินค้านะครับภายในร้านของเราไม่ว่าจะเป็นนะครับนี่เลยรถขุดเล็กแวกเกอร์นิวสันนะครับ อี แซด สองสิบ รุ่น สอง ตันนะครับ อิเซกิ เอ็น ที แซด สองสองเจ็ด นะครับแล้วก็จะเป็น รถ เอ ที วี นะครับที่ทางร้านเราเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายอยู่นะครับเดี๋ยวจะกลับไปรับ พี่ใหญ่บิ๊กเบิ้มนะครับเป็นแมสซี่เฟอร์กูสันมาจัดโชว์ในงานด้วยนะครับวันนี้นะครับเราจะจัดบูธ นะครับเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบเจ็ด นะครับผมลูกค้าท่านใดผ่านไปผ่านมาหรือสนใจแวะชมสินค้านะครับก็สามารถแวะชมสินค้าพูดคุยกับเราได้เลยนะครับลูกค้าท่านใดนะครับมาไม่ถูกนะครับหรือยังไงก็ติดต่อเบอร์เราเข้ามาได้เลยครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด นะครับเน้นย้ำว่าวันนี้เรามีของแจกของแถมให้ติดไม้ติดมือกลับบ้านครับผมเชิญแวะชมกันเลยครับสวัสดีครับ